สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านแล้วนะครับ เมื่อวานไปสุรินทร์มาครับ ไปทำบุญ เขาเรียกว่าทำบุญกระดูก ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ วันนี้ก็ จะพาเด็กๆนะครับ ไปเล่นสงกรานต์ โอ้ดูต้นพูนซับอะ สวยมากเลย เจอฝนครับ เจอฝนมาสองรอบครับ แบบดูอะชุ่มชื้นดีมากเลย นี่มาดูต้นนี้นี่ ต้นนี้ต้นนางกวักนะครับ อันนี้ต้นนางกวัก สวยมากเลยดูอ่ะ เฮ้ยมีดอกด้วย นี่ ดอกมันหล่นเนี่ย มีดอกแล้ว เฮ้ย เจ้าของต้นบอกว่าต้นนี้นะ อ่า ลูกมันหวานมากเลยนะครับ เจ้าของเพิ่นบอกเพิ่นเป็นคนแก่เนาะต้นนี้ผมขอซื้อเขามา รู้สึกว่าจะพันห้ามั้งประมาณพันห้าร้อยบาท จ้างคนขุดคนอะไรอีก ก็หมดไปหลายบาทนะครับ มาวันนี้ก็เดี๋ยวจะพา เด็กๆไป เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาดีแม็กไปครับ เมื่อเช้าตื่นมาว่า เฮ้ยดีแม็กผมหายไปไหนวะ ที่ไหนได้ลืม ผมเอามาจอดไว้ที่นี่นะครับ ไว้โรงรถ วันก่อน รถไถเจ้าบอทองไม่ได้เอาลงเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบห้า ก็จะไปโรงงานแล้วนะครับ พรุ่งนี้สิบสี่ สิบห้าก็ไปโรงงานแล้ว ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย เทรลเลอร์อะไรก็ไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเก็บของลงจากรถก่อน จะพาเด็กๆไป เล่นน้ำวันนี้ ของลงก่อนนะ โอ้ย อุปกรณ์ อุปกรณ์ขุดต้นไม้เรา นี่ เอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวได้ไปอีก ยังไม่เสร็จ ปีนี้เงียบเหงามากเลยนะครับ ปีนี้ ไม่ค่อย แต่ว่าไม่ค่อย อะไรนะ ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะครับ ผมว่า มันน่าจะเป็นกับ เศรษฐกิจด้วยแหละ คือ หลักๆเลยนะ คนไม่ค่อยมีตังค์นะครับ คนไม่ค่อยมีเงิน หาเงินยาก มันก็เลยแบบเงียบเงียบ ปกตินี่วันนี้วันที่ อ่าสิบสามนะ น่าจะ แบบว่าคึกคืนแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็แบบเงียบมาก ไม่มีใครเปิดเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรเลยนะ เงียบจริงๆครับ เงินมันหายากเนาะ ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ ทำอะไรก็ยากไปหมดเลย แม้แต่ผมเองปีนี้ผมก็ ไม่ได้พาลูกๆไปเที่ยวเลยนะเพราะว่า อ่าต้อง ประหยัดไว้หน่อย นี่นี่หลายนี่เยอะ ก็เลย คุยกับผู้เอว่า ปีนี้เรา เรายังไม่ไปไหนเนาะเพราะว่า ไปแต่ละทีมันค่าใช้จ่ายมัน เยอะ เดิมครับปีนี้เอาเจ้าฮีโร่ พา เด็กๆไปเล่นน้ำ อุ้ย อันนี้เป็น ของตะแพงเนี่ยเอาไปให้เก๊ที่บ้านนะ เดี๋ยวพามาดูต้นไม้ทางนี้หน่อย เดี๋ยวพามาชมต้นไม้อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของโกดังนะครับ อันนี้ต้นชุมแสง ต้นนี้ได้ได้มาฟรีๆนะครับต้นนี้สวยงามมากมาดูใกล้ๆ เนี่ย ดูครับเขาเรียกว่าชุมแสงต้นไม่ใหญ่ ส่วนต้นนี้ครับต้นนี้ บางคนบอกว่าให้ผมมาหาต้นจิกน้ำมา มาลงไว้บ้างก็นี่ไงครับต้นจิกน้ำสร้อยระยะตัวนี้นะครับดอกมันจะออกสี แดงๆเป็นแบบเป็นระยะลงมานะครับ เป็นระยะลงมา นี่นะมันไม่มาทางนี้ดิ ส่วนต้นนี้ อันนี้ต้นส้มมุง นี่ส้มมุงครับเอาไว้ต้มพวกเนื้อวัว ต้มเนื้อหมูครับ เปรี้ยวๆแซ่บๆเดี๋ยวน้ำมันไหลไปจากไหนเนี่ย โอ้นี่มันแตกตรงนี้นี่เอง เฉพาะแต่มันดันไปไม่ถึงนู่น รถเหยียบ เดี๋ยวต้องหามีดมาตัดแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้จิกน้ำครับต้นนี้ยังไม่ตายนะมาดูทางนี้ นี่ ต้นนี้ยังขึ้นอยู่ครับเนี่ยครับเนี่ย นี่จะทำเป็น พอมันแตกนี่ก็ให้มันขึ้นตรงนี้แหละให้มันเป็นเขาเรียกว่า อ่าอะไรนะ อืมเขาเรียกว่าอะไรหรอก จำไม่ได้ละ อันนี้ได้มาใหม่ๆ อันนี้เป็นต้น นางกวักนะครับ เพิ่งล้อมมาใหม่ๆเลยต้นนี้ต้นนี้เอามาลงปลูกปุ๊บเจอฝนเลยครับเจอฝนชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว นี่ก็นางกวัก ต้นนี้ต้นบักเซล นี่ ต้นบักเซลครับดู ชุ่มชื้นดีมาก ก็จะปลูกต้นไม้ให้มันเป็นเป็นร่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทางที่รถวนได้นะ รถบรรทุกวนได้ครับ แล้วทางนี้ก็ ไปฝั่งนี้อาจจะทำเป็น อาจจะเอาต้นไม้มาปลูกอีก นู่น จะทำทางไปนู่นนะไปสระไปข้างหลังอ่ะ ให้มันร่มร่มรื่นหน่อย เอาไว้ให้ลูกๆนะครับทำไว้เพื่อลูกๆนี่แหละ ต้นนี้ คูณทรัพย์ ต้นจะบก อันนี้นางกวัก ใบแตกออกเยอะมากเลยต้นนี้ พวกนี้สองปีแล้วครับต้นพวกนี้ น่าจะไม่มีปัญหานะครับดูแลเรื่องน้ำดีๆก็ น่าจะ น่าจะเจริญเติบโตได้ครับน่าจะไม่ ไม่ตายนะครับต้องสำคัญคือการรดน้ำนะครับ ต้องสม่ำเสมอ หาก็ทำไปก่อน หายเลยนะ โอเคครับเดี๋ยว นี่ เจ้าดีก้าดินด่วน ก็ต้องหากระบะมาใส่นะครับนี้หาพวกหางปลามาใส่ เดี๋ยวผมจะหามาใส่เอง เดี๋ยวเช็ดรถแป๊บหนึ่งนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จจะพาเด็กๆไป สงกรานต์ รอเลาะรอเลาะแถวบ้านกวดนี่แหละมา ก่อนเราจะใช้รถเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่า น้ำมันเครื่องโอเคไหม นี่ อันนี้ก็พอดีนะครับจุดบนพอดีเลยนี่ อ่า น้ำมันเครื่องโอเค น้ำมัน power โอเค น้ำ ก่อนใช้รถต้องเช็คตลอดนะครับน้ำมี ดูแลพวกอ่าตัวไหนมันมีอะไรชำรุดบ้าง ต้องเช็คนะครับ ไม่ใช่จับปุ๊บสตาร์ทอย่างเดียวเลย ไม่ได้ ตอนเช้า ติดเครื่องแล้วเราก็อุ่นเครื่องไว้ประมาณสัก ห้าหรือสิบนาทีนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องมัน มันอุ่นแล้วมันไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆให้ครบถ้วนก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทปุ๊บออกเลยนะครับต้องอุ่นเครื่องไว้ก่อนนะ อ่ะวันนี้ก็ ไปเล่นสงกรานต์นะครับขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้สนุกสนานกับวันสงกรานต์เนอะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม